สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ครูกบนะคะ เจ้าของ เพจใส่ผ้าถุงนุ่งผ้าซิ่นนะคะ ของงานผ้าบ้านครูกบ ก็จะมานำเสนอซิ่นตีนจกยกดอกนะคะ อันนี้เป็นลาย บัวไหลหมู่นะคะที่ บ้านครูกบได้ ดำเนินการนะคะ ได้จัดทำเพื่อลูกค้าแล้วก็ ตัดให้ลูกค้านะคะ เป็นผืนเรียบร้อยนะคะ นี่ก็จะเป็นสีเทาเงินนะคะ สีนี้คลาสสิกมากนะคะ สวยมาก ดูระยะเต็มๆนะคะ ดูเต็มๆ ถ้าตัวจริงนะคะ สวยงามมาก สวยมากนะคะ ดู ขอบคุณนะคะที่เลือกใช้ งานผ้าบ้านครูกบค่ะ